องหรือยัง
ใครกันแน่ที่ลืม
<laughs> นี่เหมือนเราไม่ได้จีบกันนะเราเราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเราเป็นพี่น้องที่ไม่รู้
โอ้ย
จะบอกว่า
สมัยก่อนที่ยังไม่มีใครรู้จักก็นี่แหละโยมอาจารย์นี่แหละ
อ่า
ที่ทักคุยกันว่าจะเกิดนู่นเกิดนี่จะมีเรื่องมีนั่นนะจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เออมันก็จริงเนาะ
ครับ ตอนนู้นเนาะตอนนู้นตอนนั้นท่านบวชแรกๆเลยเนาะเพิ่งจะได้แค่พรรษาแรกหรืออะไรเนี่ยเนาะ
ประมาณปีปีหกสาม
สาม สามปีที่แล้วโอ้สี่ปีแล้ว
ใช่ ใช่
นี่หกเจ็ดแล้วตอนนั้นท่านเพิ่งบวชใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ตอนนั้นเพิ่งบวชแล้วมารักษาการเจ้าวาด
อ๋อที่วัดน้อมใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนั้นเอ่อผมก็ยังไม่ดังท่านก็ยังไม่ดังต่างคนก็ต่างโนเนมไงแล้วก็มานั่งมองหน้ากันนั่งมองหน้ากันเอ๊ยยังไงวะไอไอคนดูก็ยังไม่ดังไอคนถูกดูก็ยังไม่ดังแต่ก็คุยปรับทุกข์กันใช่ไหมปรับทุกข์กัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่า แล้วก็แนะนำว่าให้ให้อาจารย์แจ้พัฒนาวัดวัดไปเลยทำให้เต็มที่เลยและต่อไปวัดน้อมจะวัดน้อมจะดังไม่ต้องกลัววัดน้อมจะติดอันดับหนึ่งในสิบของประเทศไทยจะดังแน่แล้วแล้วเดี๋ยวอาจารย์แจ้ก็จะดังด้วยซึ่งตอนนั้นอาจารย์ท่านดังอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
แต่ว่ามีมีชื่อเสียงในพื้นที่ลูกศิษย์ลูกหาเยอะเยอะอยู่แล้วแต่เราดูดวงของท่านน่ะนะตอนนั้นนะ
เออ
เห็น ขึ้นมาขึ้นมาเป็นฤาษีตีตีตีกองเหมือนตีตะโพน แล้วก็
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้สร้าง
ตี ยังไม่ได้สร้างองค์ยังไม่ได้สร้างองค์ใหญ่แต่ว่าตีอ่ะท่านตีดังที่เห็นในนิมิตท่านตีดังเราก็คิดว่าเอ้ยพระพระองค์นี้รุ่นใหม่ต่อไปจะดังเหมือนตะโพนแน่เลยแล้วก็คิดในใจ ผมก็จดเอาไว้จดเอาไว้ในในในกระดาษว่าพระองค์นี้เนี่ยอีกไม่เกินปีสองปีจะดังแน่นอนเพราะว่าตะโพนมันดังก็คิดว่าน่าจะดังตามนิมิตที่เห็น แล้วก็จำได้ว่าเคยบอกว่าหลังวัดผีดุใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนนี้หลังวัดเป็นยังไงบ้างนะครับ
ตอนนี้ก็ถมถมที่กำลังจะขึ้นเมนหลังใหม่
ก่อนเป็นป่าหรือเป็นชุมชนหรือเป็นอะไรนะ
มันเป็นบ่อน้ำที่เวลาเขาเผาศพเขาก็จะเขี่ยเอาศพลงน้ำลงน้ำสมัยก่อน
โอ้
เป็นเชิงตะกอน
เงี้ยเลยโอ้โหไม่ ไม่รู้กี่ศพกี่ร้อยศพผ่านไปแล้วอะเนาะเยอะมากอะ
โอ้โหเราก็เกิดไม่ทันนะเนาะเขาก็เผากันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
เออคือตอนนี้เอ่อ วิญญาณเด็กวัยรุ่นผู้ชายอะนับถืออาจารย์เหมือนพ่อเลยอะอยู่ข้างหลังหลวงพ่อเนี่ยอยู่ ตายไปอะ
จริงเหรอ
ตายไปปีที่แล้วอะ หน้าตาดีอยู่นะหน้าตาดีอยู่
อืม
เป็นลูกศิษย์ท่านหรือเปล่าไม่แน่ใจอะวัยรุ่นอยู่เลย
เขาเป็น เขาก็ ก็บอกยังไงล่ะเขา พระอาจารย์ก็เขาเป็นคนยากจนเนาะเราก็เอามาเลี้ยงอยู่ที่วัดส่งเสียเขาเรียนนี่แหละ
เออ เขาบอกว่า เขาบอกว่าท่านส่งเสียชุบเลี้ยงเขาตั้งแต่ไม่มีอะไรอ่ะ
ใช่
แล้วก็ท่านก็ท่านก็หวังให้เขาเป็นคนดีของสังคมชุบเลี้ยงทุกอย่างอบรมสั่งสอนจากคนไม่ดีกลายเป็นคนดีได้เลยอ่ะ แล้วพอ
ใช่ก็ก็มาเลเมามา
แล้ว เขาก็ อุบัติเหตุหรือเป็นอะไรนะเป็นโรคเหรอเป็นอะไรทำไมตายไม่ดีอ่ะ
เขา พี่ชายเขาติดยาแล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็พี่ชายเขาอาละวาดที่บ้าน
อุ้ย อุ้ย
อาละวาดตีปู่ย่าตายายแล้วเจ้านี่เขาเข้าไปก็มีเรื่องทะเลาะกันก็เกิดการลงไม้ลงมือกัน
อุ้ย
ต่อยกันแล้วก็พลาดท่าอย่างนั้นไม่รู้ไปโดนมีดโดนแทงกัน
ใช้ความรุน เพราะว่าเห็นมี เลือดอ่ะ
ใช่
แล้วก็เสียไปเสียชีวิตโรงพยาบาลเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ย อุ้ยนี่เป็นลูกรักเป็นลูกรักอาจารย์เลยสิ
ก็มีเด็กทั้งหมดสี่ห้าคนที่ส่งเสียให้เล่าเรียนกันช่วยงานอยู่ที่วัดแล้วก็เขาก็มาก็ที่จะจะบวชเขานั่นแหละปีนี้ที่จริงเขาจะบวชแล้วแหละแล้วก็เขาก็มาเสียซะก่อน
โอ้ย น่าเสียดายเนาะน่าต่อไปคงจะเป็นเรี่ยวแรงให้ท่านได้แต่มาจากไปซะก่อนก็ร้องไห้เหมือนกอดแข้งท่านอ่ะ
<laughs> ทำไงได้เนาะก็ก็ไปแล้ว
เออ
คนอยู่ก็ต้องสู้กันต่อไป
อืม เพราะ อายุอายุยังน้อยอยู่ไม่ถึงยี่สิบเลยเหรอหรือยังไงเนี่ย
ร่วมร่วมยี่สิบละ
อ๋อก็จะบวชปีนี้อะเนาะ
ใช่
ท่านก็เลยแบบว่าเสียใจเลยสิครับเสียลูกไปหนึ่งคน
ก็ถามว่าเสียใจเราเรากำหนดงานบวชไว้หมดแล้ว
อ
ใช่ไหมกำหนดงานบวชอีกประมาณสี่เดือนจะถึงงานบวชเขาอะ
ื ม คือ คือตอนเนี้ย เอ่อ ที่วัดน้อมเนี่ยจะกลับมาดังไหม จริงๆอ่ะรักษาระดับรักษาระดับไว้อย่างเงี้ยดีแล้วอย่าดังไปมากกว่านี้เลยเดี๋ยวระเบิด เดี๋ยวมันระเบิดเราเอาแบบให้มีคนศรัทธาเราจริงๆดีกว่าเอาแบบคุณภาพ ไม่เน้นปริมาณเน้นคุณภาพดีกว่าแล้วก็ให้ท่าน ทำบุญเกี่ยวลักษณะเกี่ยวกับช่วยโรงพยาบาลช่วยคนที่เกิดอุบัติเหตุตามท้องถนนน่ะ อันนี้จะเสริมบารมีท่าน
นี่ก็ นี่ก็จะบริจาครถกู้ชีพทุกปีแหละปีละคันละคันละคัน
อ๋อจะได้ร่วม บุญด้วยครับ
ทำทุก ปี
จะได้ร่วมบุญด้วยแต่ว่าเออแล้วไอ้ตรงที่เคยเป็นที่ทิ้งศพปัจจุบันนี้เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วเหรอครับ
โถมเสร็จโถมเสร็จหมดแล้ว แล้วก็กำลังจะขึ้นเมนใหม่เพราะว่าเมนหลังเก่ามันมันพังแล้วตอนนี้ก็คือที่ทางวัดน่ะ ทางพระอาจารย์เองเปิดเปิดเผาศพไร้ญาติคนที่ไม่มีญาติไม่มีเงินเงี้ยเขาก็จะติดต่อมาที่นี่เผาให้ฟรีสวดให้ฟรีไม่เอาตังค์ใครไง
โอ้
ก็มาตลอดจนมาเผาจนเมนตอนนี้ก็คือเมนมันรับไม่ไหว ก็คือว่าต้องขึ้นเมนใหม่ขึ้นเป็นเตาน้ำมัน
อืมโอ้ใช่
เพื่อจะได้รองรับ
แล้วเตาน้ำมันเตาน้ำมันนี่ค่าใช้จ่ายเยอะนะ
ญาติโยมที่เขาเอาศพมาได้ ก็มันก็ยังดีกว่าเพราะว่าเตาน้ำมันมันเก็บความสะอาดทำความสะอาดเรียบร้อยง่ายกว่า
จะทำจะทำเลยหรือเปล่าครับเนี่ยหรือยังไง้
ตอนนี กำลังเริ่มขึ้นฐานแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมเนาะ
ทำเมน เขาใช้เขาใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับงบใช้งบเท่าไหร่เนี่ย
เมนก็อยู่ประมาณร่วม ห้าล้านกว่าๆเพราะว่าเตามันมันเดี๋ยวนี้เนาะ
ห้า ห้าล้านอ่ะ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยไปช่วยวัดน้อมหน่อยช่วยสร้างเมนหน่อยเห็นไหมคนดูท่านเกือบ
นี่อั นนี้ก็ อันนี้ก็พ่อแก่เนาะ
คนดูท่านเกือบสองพัน โอ้พ่อแก่ พ่อแก่แล้วพ่อแก่องค์ใหญ่เสร็จแล้วนี่
ใช่ก็เดี๋ยวรอท่านอาจารย์มาเปิดนั่นแหละ
โอ้ยเวอร์ไปเวอร์ไปเดี๋ยวไปแน่ไม่ต้องห่วงไปแน่ไปแน่ครับอ่าอ๋อตรงนั้นใช่ไหมครับ
ก็
เป็นเมนน่ะเหรอ
นี่ลานหลังตรงนี้ที่จริงก่อนมันเป็นเป็นเมนหลังเก่าอยู่ใช่ไหมที่เผาเป็นเมนสี่เสา
อืม โอ้โหผี
แล้วก็ตอนนี้
ผีเต็มเลยนั่นน่ะเป็นเปรตอะตายโหงก็เยอะตรงนั้นน่ะ
ครับเพราะว่าเราก็เกิดไม่ทันเนาะตรงนี้แล้วก็ผมจนจนพระอาจารย์มาโถมหมดเลย
อืม โอ้ตอนนี้เราเรียบเรียบหมดแล้วเนี่ย
ใช่แล้วก็ที่ด้านหลังนู้นเพิ่งซื้อไปเมื่อตอนปีใหม่นี่สิบสิบไร่
โอ้
แล้วก็ฝั่งนี้
อ่ะ
กำลังจะจะซื้อเพิ่มเพื่อจะเอาขยายไว้เป็นลานปฏิบัติธรรมในวันข้างหน้า
อนุโมทนาครับถ้าเกิดว่า เอฟ ซี ผมอยากจะร่วมบุญกับพระอาจารย์ทำได้เลยใช่ไหม
ก็ได้เนาะเดี๋ยวค่อยค่อยเอาบัญชีวัดกันแล้วกันเนาะถ้าใครจะ
เอา บัญชีวัด
นี่อันนี้ที่จะ
อ่า
เป็นหลังใหม่
อ๋อหลังใหม่ตรงนี้นะซ้ายมือเนาะ
ใช่จะขึ้นลานตรงนี้ไงเพราะว่าตรงนี้เมนหลังเก่ามันอยู่ตรงนี้เราก็จะย้าย
เดี๋ยว อืมโอ้โอ้ตรงนี้ดุเหมือนกันนะแต่ก่อนน่าจะเป็นทุ่งอ่ะ
แต่ตรงนี้จะ
โอ้
เป็นบ่อที่เอาเวลาเผาศพเสร็จเขาก็เขี่ยขี้ทงขี้เถ้าลงไว้ในนี้หมดเลย
แสดงว่า มีมวลสารของวิญญาณเต้ไม่หมดตรงนี้นะ
<laughs>
อ่า เอฟ ซี ตอนนี้คนดูท่านเกือบ สองพัน คนตอนนี้นะ
โอ้ดูเยอะจัง
ดูเยอะก็ใครอยากจะร่วมบุญกับพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์อำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยาใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ไปร่วมสร้างสร้างสร้างเมนให้แล้วก็เดี๋ยวผมช่วยห้าหมื่นนะผมช่วยห้าหมื่นนะเมนเนี่ยผมช่วยห้าหมื่น
โอ้อนุโมทนาบุญท่านอาจารย์อย่างมากครับ
เดี๋ยวไป ให้ที่วัดเลยดีป่ะ
ได้ยินดีต้อนรับ
นะ นี่มีคนถามว่าหมอเป๊กเนี่ยปากจัดตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าอาจารย์บอกหน่อย
โอ้ยไม่ได้เป็นคนอย่างนี้หรอกตอนที่เขาคุยกันที่แรกเขาดี
เป็นคนดี อ้าวท่านเป็นพระเราใช่ป่ะเราจะไปพูดไม่ดีไม่ได้เราต้องให้เกียรติท่าน
ดีมาก จ้ะ ที่โยมเขาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะเขาน่าจะเกิดจากลูกศิษย์เนี่ย เล้าหรือมากแล้วก็เลย
ไม่ไม่เป็นอย่างนี้มานานแล้วครับเป็นอย่างนี้มานานแล้ว
อาจจะมี เออหรือว่าหรือว่าอย่างนี้หรือว่าตอนคุยกับพระอาจารย์เขาไม่ได้เป็นอย่างนี้เราก็บอกไม่ถูกนะ
เรา อ่ะเราคุยกับพระเราจะไปพูดอย่างนี้ไม่ได้เราต้องให้เกียรติพระไงไม่ดีเดี๋ยวบาปครับก็ท่านเป็นคนบอกเนี่ยโยมเป๊กอะแซวอาตมาบ่อยไม่กลัวบาปตอนนั้นท่านยังบอกผมเลย
<laughs>
ก็เดี๋ยวจะช่วยเรื่องเรื่องเมนเผาศพให้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปหาที่วัดนะครับ
ได้ครับได้ครับ
แล้วแล้วสงกรานต์ท่านไปไหนครับสงกรานต์ท่านไปไหน
สงกรานต์อยู่ วัดไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าวันที่สิบสามเอ้สิบสี่ก็ตาส่งน้ำพระกันส่งน้ำพ่อแก่กันครับ
โอ้ ดีอนุโมทนาครับเดี๋ยวพอวันไหนผมไปจะแจ้งล่วงหน้าเผื่อจะได้ เอฟ ซี ไปร่วมกันวัดท่านจะได้แตกๆไปไปเลยนะระเบิดไปเลย
ได้ยินดี บอกก่อนนะ
ได้ครับก็ขอขอ อาจารย์อวยพรผมหน่อยนะเนี่ยท่านเป็นพระต้องอวยพรหน่อยสัพพีหน่อย
จะสัพพีหรือจะเอาอะไรดี
เอาอะไรก็ได้เอาเอาเลยครับ เอาเลยครับ นี่เห็นไหมมิติใหม่
ขอ
พระอวยพรหมอผีกลางไลฟ์คนดูสองพันคน
ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์อีกทั้งคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์บูรพกษัตริย์
รับพร
ขัตติยวงศ์ของไทยพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักเมืองพระหลักชัยอีกทั้งเจ้าพ่อเจตคุปเจ้าพ่อหอกรองอีกทั้งเจ้าพ่อพระการชาญชัยศรีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกด้วยบุญบารมีจงส่งผลหนุนนำให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่ดูทั้งไลฟ์สดก็ดีและทั้งท่าน หมอ หมออะไรนะหมอเป๊กเหรอ
ผีเสาวรี
หมอผีสาว
โอ้ท่านจำไม่ได้อ่ะน้อยใจนะเนี่ย
เออ ก็เรียกแต่ก็หมอเป๊กหมอเป๊กเนาะ <laughs> ก็ทักหมอผีสาวรีก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนทำการใดก็สำเร็จรุ่งเรืองหน้าที่ใครคิดคดคิดร้ายใครใส่ร้ายป้ายสีอิจฉาริษยาก็ขอให้แพ้ภัยอำนาจจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาล
สาธุครับ
พระศรี
สาธุครับ
ห้านะ
สาธุครับ เดี๋ยวจะไปจัดการให้ เดี๋ยวจะบอกล่วงหน้า เอา เอาคนกี่แสนเดียเอาให้วัดแตกเลยไหม
และและแต่จะกรุณา
<laughs> ท่านมีลูกศิษย์เยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวไปจะบอกล่วงหน้า ท่านจะได้เตรียมตัวรับมือได้นะคะ เพราะว่าถ้าคนไปเยอะจะได้เตรียมตัวให้ราบรื่นเนาะ
ครับครับ
ครับ โอเคครับ นมัสการครับผม นมัสการครับ
อ้าวเจริญพรครับโยม
นมัสการครับ นมัสการครับ อุ้ย